สวัสดีเจนุชเนาะ
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจนุชครับผม
สวยจ้า
ค่ะ คือเป็นจั่งใดก่อ อั่น พี่ชายเจ๊นุชมาล้มหม้องนี้บ่ค่ะ
จ้าเบิ่งนี่ล่ะ
เหตุการณ์มื้อนั้นเป็นจั่งใดค่ะ
มุมนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นมาผู้เดียวเนาะ
อืม
เพิ่นขี่รถมา เพิ่นน่ะเห็นผู้ชายสองคนกำลังเลื่อยไม้อยู่นะ
อยู่ในป่านี่บ่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละ
อืม
ไกลๆสองคนเลื่อยไม้ผู้ชายผู้ชายจ่อยกับผอมว่าซั่น
อือ
จ่อยกับอ้วน
ครับ
คู่กันนะ
อืม
อืม
บัดนี้เพิ่นจั่งใดล่ะเพิ่นออกว่าสิลงไปช่วยเขาว่าซั่น
เลยจอด
เตรียม เออ เตรียมท่าสิลงไปช่วยเขาเพราะว่าจิตเลาสิออกแล้วนะมื้อนั้นจิตเลาสิออกแล้วเราถึงเห็นเขาก่อน พอดีเราเห็นเขาก่อนนั่นล่ะ แล้วก็หลุดหลุดโค้งเลย ตรงนี้เลยพังหมดเลยนะตรง
อ๋อ
คือ ในความคิดเลานั่น เลา เลาลงไปช่วยเขาตัดไม้
แม่นไม้หนีบคอเรา
โอ้ ไม้หนีบคอเลา
เออมาฮอดปุ๊บไม้หนีบคอเราไว้
ผู้ใดมาพ้อ
อั่นเพิ่นอยู่นี่ประมาณสามสี่ชั่วโมง
ป๊าด สลบน่ะ
สลบสามสี่ชั่วโมงอยู่ตรงนี้
เออ
บัดนี้เพิ่นย่างเพิ่นย่างออกไปประมาณห้าโมงห้าโมงโตเพิ่นนี่บ่เป็นตาเบิ่งล่ะ
ย่างออกไปหาอยู่บ้านบ่
แม่นคือจั่งเลาเป็นผีเลยแหม
โอ
ไปหม้ดเลยมื้อนั้น
เลือดบ่
ตาเลาโอ๊ย หัวปูดออก
อ๋อ เลือดเต็มหน้าเลยบ่
เต็มหมดเลยหม้องนี้ก็นั่นเนาะ
หนีบคอเลยคอเป็นบาดเลย
โอ้หนีบคอ คอเป็นแผลว่ะเลาว่าตรงนี้เลาว่า ง่ามมือไม้พู้นนะ
โอ้ยขนคิงลุกอื้อ
ขวมใส่เลาเลาว่า เพิ่นเลื่อยไม้อยู่นี้เพิ่นบอกนี่ตรงนี้แหละ
เห็นคนเลื่อยไม้กลางวันบ่จ้า
กลางวันเลย
อ๋อ
เพิ่นมากลางวันแสกๆเลย
กดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะบาดนี้แอดมินสิได้เข้าไปเด้อบาดนี้
เต็มเต็มเลย
ทีนี้เจนุชก็จะพามาขอ
ค่ะจะมาสิพามาขอเพิ่นนั่นล่ะ
มาขอเพิ่น
โอ
มาขอ้เพิ่น เพื่อได้โชคได้ลาภนำเพิ่นน่ะนะ
คนเห็นดู๋พี่พี่สาวเจ๊นุชก็มาเลี้ยงวัวก็เห็นคือกันบ่
แม่นเพิ่นก็ได้ยินเสียงเลื่อยไม้อยู่นี่ล่ะเพิ่นก็บอกอยู่
กลางวันบ่
กลางวัน
ทั้งที่เป็นป่า
แม่น
อ๋อขนลุก
โอ้
ได้ยินเสียงเพิ่นเลื่อยไม้กัน
แท้น้อ อืม
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าฮ้วย อิหยังคือว่าได้ยินเสียงเลื่อยไม้แหมนุชว่าซั้น
อืม
มาแต่เช้าเลามาเลี้ยงวัวมาแต่เช้าเลาก็มาได้ยินเลยว่ะ
อืม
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 นั่นล่ะ บอสมาจั่งซั้นเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มักเสียงดังเพิ่นบอกแล้ว
อา
อืม
เพิ่นบ่ให้บ่มักมอไซค์เสียงดัง
อือฮึ
ถ้า
อ๋อ
อือฮึ
มานี่ถ้ามานี่ค่อยผ่อนเอาอย่าเร่ง
ได้ยินเลยเหรอพี่ ไม่ไม่ใช่เสียงเขียดนะ ดังอึดอัดอึดอัดอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
ไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
มืดไปหมดเลย
ไปไปไป
เนาะมืดเนาะอืม
โอ๊ย ขนลุก
ใช่
เขาเสียชีวิต
ใช่ครับเขาตายตรงนี้เยอะ
เขาส อา เขาเสีย
อา ตรงนี้เป็นที่พูดง่ายๆว่า เก็บศพเพิ่นน่ะนะหม้องศพเพิ่นเผาฝังอยู่นี่หมด
โอ
เว้าเรื่องศพติล่ะขนคิงลุก
เป็นด้อนเป็นดอนเพิ่นเลย
เป็นดอนเลยใช่ไหมเจ๊
แม่น
แล้วทีนี้ชาวบ้านแถวนี้เขามาขอเหรอครับ เขาได้โชคเหรอครับ?
เอ้ยให้ติดง่ายง่ายเด้อนี่
เขามาขอเพิ่นเพิ่นมาขอเพิ่นก็ได้โชค
โอ
แต่ว่ามันก็มีแนวแปลกแปลกคือ
้
หมุนติ้วติ้วพี่น้อง
คือว่าล่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่หลาย เพิ่นเป็นหมู่บ้าน
เออ เออ
อืม เพิ่นเป็นหมู่บ้าน
ครับ ป่าช้าครับผม คุณชาญเดช
ป่าช้า แม่นหมดเด้อละแวกนี่แม่นหมดเลย
โอ้ ที่อันพี่ชายของเจนุชมาล้มคืออยู่ทางหน้าปากทาง
ข้างหน้าหั้นแหละเนี่ย
เพิ่นเห็นอันอิหยังก็เห็นผีเลื่อยไม้
เพิ่นผีเพิ่นเลื่อยไม้สองคนเลื่อยเลื่อยไม้กันน่ะนะเพิ่นสิ
เพิ่นบ่คิดว่าเป็นผีเลยแม่นบ่
ปิดกล้องมันใช้บ่ได้เนาะ
แม่นเพิ่นบ่คิดว่าเป็นผี เพิ่นก็สิลงมาช่วย เอ้า เป็นลงมาช่วยเพิ่นก่อนนะว่านั่นว่าเพิ่นว่า
สิลงไปช่วยเลื่อยไม้น่ะ
เอ อสิลงไป นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยรถพุ่งเลย
แหกโค้งบ่
อืม
แหกโค้งเลยเข้า
พุ่งเข้าป่านี่เลย
เข้าป่านี่เลยบ่
ป่า มาป่านี่เลย ร่วงเลย
อ๋อ
มันนะบักจับขาดอะ
มืดมืด
คิดเบิ่งอะ
คือมืดแท้ล่ะเจ้
อืม ไปไปครับเจ๊ไป
คือไส
เอาเราเรา
โอเค
คน
เราเราจะ
ถูกทาง
หม้องใดนี่
ไปกันยังไงครับทีนี้
แล้วครับ
ไปทางใดไปทางพี่ทางพี่
เอฟซี บอกว่าต้นอะไรดอกไม้สวยจัง
เจ้ เจนุช
ว้าย
บ่มีเด้อครับผม
ไปทางพี่ไปไหนไปทางพี่อ้อมไปทางพี่
มีแต่ต้นบักเล็บแมว ครับเด้อภูมิเจ้าที่เจ้าทางมื้อนี้ลูกหลานบ่ได้มา
คือว่าเลี้ยวไป
ลบหลู่บ่ได้มาประมาทพลาดพลั้งลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอแนวทาง
คือมืดแท้พี่น้อง อยู่กำแพง
ทางใดที่ลูกหลานเฮ็ดบ่ถูกลูกหลานก็
การขอ
มาแล้วที่นี่
ขมาเด้อปู่ย่าตาทวดคนท่านคนรับแลลูกหลาน
สาธุ เอา มาเด้อ ปู่ย่า
มาขอโชคขอลาภงวดนี้
สิให้ลูกหลานก็ให้งามๆ
ให้ลูก
อย่าให้ได้แปรอย่าให้ได้
อืมให้เจ๋งเจ๋งหมันหมานเด้อปู่
เออ ให้งามๆเลย
ลูกสิได้เอาน้ำแดงน้ำส้มมาถวาย มาบัดรุ่นให้เลขมันเข้าซะก่อนเด้อปู่ย่าคันสิออกตัวใดงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ให้เขียนมาใส่ขันน้ำมนต์นี่เด้อกับเลขธูปเนาะให้มันตรงกันคันสิให้สองตัว
เลยนะครับผม
คือบ่ได้จับเนาะค่ะเนาะหมุนเอาเองได้เลยเด้
ของแอดก็บ่ต้องถ่ายดอกเครื่องหนึ่งโดดเข้าโดดออก คือสิเพิ่นว่าบ่เอา
แม่เอากระดาษมา
ให้ดูสดๆเลยนะครับผม เอาแบบบ่ต้องแปลเด้อปู่
ก็คือเป็นค่ะ
คันได้แล้วก็หยุด อย่าให้ขยับ
สิตรงก็อยู่ผนังบ่เนาะ
หยุดเลย คันบ่หยุดก็ดับเทียนให้ลูกให้หลานเบิ่งโลด
ธูป
ให้เป็นบุญบารมีนะ บุญตา เอฟ ซี บอกว่าเห็นห้าแปดอยู่จอมปลวก
อื
อืมก็เห็นได้ค่ะ
ม
เบิ่งเอาเด้อตาไปตามัน
แต่ก็เห็นตัวใหญ่ๆเด้อครับผม แต่เราบ่ทันได้ได้ตัวนี้
ตาดีได้เห็นอยู่จอมปลวกนี่บ่เอาระวังเด้อ
ครับผมเห็นอยู่จอมปลวก
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่จอมปลวกห้าแปดว่าซั่น
ตัวไหนฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม
เลขธูปก็เริ่มสิออกใหม่แล้วเนาะ จุดธูปไว้ทางใดทางพุ่นบ่เด้อเลขธูปขันน้ำมนต์กำลังโอ้มันคือม่วนให้งามแท้เนาะ
ขึ้นอยู่กับภูมิด้วยพี่ถ้าภูมิให้เป็นตัวก็จะได้เป็นตัว
อื ม
บางภูมิก็ให้เป็นปริศนา
เพิ่นเขียนเองเพิ่นเนาะจั่งซี้แหละจั่งแม่นเนาะบ่ต้องจับ
แต่ละภูมิไม่เหมือนกัน
อืม คันเป็นลักษณะนี้คันถูกสามตัวนี่ห่วยบ่ได้หาอาจารย์มาเอายากเด้ทีมงานมานี่ก็เพิ่นถูกชะตาเพิ่นให้แล้วเนาะแอดกาเนาะ
ครับ สิได้ไว้สร้างบุญสร้างกุศลไว้มาแผ่ส่วนบุญให้
เออ แม่นสิได้พุ่นแหละที่เข้าพรรษาแล้วเนาะก็สิได้ซื้อเทียนพรรษาทำบุญพาไปทำบุญวัดลูกถูกแหน่เด้อได้ไปทำบุญสิเข้าพรรษาแล้วเด้อปู่ย่าเมืองบางบดเมืองลับแลลูกหลานแนมบ่เห็นดอก แต่ว่าลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภนี่ล่ะ
อันใดแล้วก็หลุดออกจากกันเด้อปู่เอ้ย อย่าให้ลูกหลานผิดเป็นปริศนา
โอ้ยอยู่ไสอยู่ไสคือเห็นหน้าคนว่าซั่น
เอฟ ซี บอกว่าเห็นหน้าคนด้วยนะ
เอาอยู่ซื่อก็เน็ตเที่ยวดูเที่ยวค้างยังว่า เอฟ ซี
โทรศัพท์เครื่องหนึ่งผมถ่ายบ่ได้เลยครับผม
เพราะว่าคนเห็นเลขอยู่อันหน้าเตา
เด้งออกนะฮะ
เด้งออกหลุดออกเลยนะครับผม
อืม
แต่อีกเครื่องหนึ่งใช้งานได้นะครับ เพิ่นให้ถ่ายแค่เครื่องเดียวบ่
อือ จังว่านั่นเด้อบาด
ให้ได้ทุกเครื่องเด้อปู่เอ้ย สิได้เห็นนำกันชัดนำ
อืม
เห็นเป็นผู้
กัน
เมื่อกี้นั่นตั้งไลฟ์สดเที่ยหนึ่งอะเด้
หญิงตัวนี้
ได้บุญด้วยกันนะ โอ้
ดับฟับโลดแหม
เห็น
กล้องแหม
ตอนนี้ตัวเลขเริ่มหมุนแล้วนะครับผมสังเกตดูดีๆนะฮะ
ตัวเลขใหญ่นะครับตัวใหญ่มากเลย
โอ้ยทำไมสวยจังเลยปู่
สังเกตดูดีๆนะ อันนี้ให้วิ่งเองนะครับผม ไม่ได้จับไม่ได้ถือเลย
บ่บ่ได้จับเด้
ใช่ครับ
จั่งค่อยอั่นแม่น
ให้ภูมิท่านวิ่งเองเลย โอ้ ขนลุกเนาะ
อือเห็นบ่ล่ะ
โอ้โฮ
ป๊า
อืมตัวแรกนะครับผม
ดเนาะ
อันนี้คือตัวแรก โอ้ สวยเนาะ
แม่น
สังเกตดูนะครับ ถ้าปู่ให้หยุด
ป๊าดปู่เอ
ตัวเลขจะไม่ข้ยับนะครับผม
ย คันถูกนี่งวดหน้าเอาน้ำแดงขนมหวานมาเลี้ยงปู่เนาะ
ตัวใหญ่มากครับผม
หยุดแล้ว แอดก้า
นี่ก็บ่
อืม
แล้วก็สิเตรียมกระดาษมาให้
เตรียม เตรียมกระดาษไว้นะครับ
อืมเตรียม เตรียมกระดาษไว้ลอง
ดีนะกระดาษมาหลายอยู่เตรียมกระดาษไว้บ่ว่านี่บ่
เดี๋ยว ๆยัง ยัง
หือ
ยัง ยัง ยังไม่เสร็จ
ยังไม่สุด
เอาตัวเดียวเด้อปู่เอ้ย อย่าเอาสองตัวอยู่นำกันเด้อ ลูกหลานนี่แปลบ่ออก
เอาทีละตัวเด้อ
เอาทีละตัว
เพิ่นบ่ทันหยุดแต่ว่าเลขธูปน่ะออกมาตัวหนึ่งแล้วเลขหก
อืม อืม ยังบุกขวกๆมานี่
ว้ายแม่นอีหลี
แม่นอีหลี
ข่อยขนลุกแฮงนี่
ขวกขวกคนคนหลังก็ลุกเด้อ
โอ้ยปู่เอ้ยอย่ามาซุนแฮงเด้อปู่เด้อ
นั่นน่ะเสียงยางโอ้เสียงเดินเข้ามาเลยนะครับผม
อุ้ย อิหยังแวบนั่นแสงไฟอิหยังข้างหลังนี่
ไม่ตอนเมื่อกี้กำลังเดินเข้ามาวูบเข้ามาเลยนะ
อุ้ยเหมือนเลขสองเลย แต่ว่าอันว่าสองกับบ่แม่นเพิ่นบ่หยุดไง
อืมเพิ่นบ่หยุดนะครับผม
เพิ่นบ่หยุด
ไม่หยุด
สองเนาะ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาได้นะครับ
เอฟ ซี ว่าเป็นตัวใดเอาอืมอืมกล้องบ่ได้ระดับปานนี้ตอนนี้ปล่อยให้เทียนน่ะแล่นเอง คอมเมนต์นะจ้า เลขหยังน้อนี่ เลขสองแมนบ่
มีรอบ
เอฟ ซี
มีรอบแรกๆที่ทำมา ตอนนั้นทำได้เป็นเด็กเลยดิ
อืม
ตอนนั้นได้ข้าวปั้น
สองเก้า
หลัง
อืม เอฟ ซี เห็นเป็นสองเก้า
สองเก้า
ใช่
ติ
เออ ว่าจั่งซั้นล่ะ ของเก่า
เอาช่วยกันแปลนะครับเนาะ เป็นเลข
สองจ้าว่าซั่น
อืม
ที่บอกว่าเก้า
เห็นหน้าผู้ชายหน้าตาดุเห็นอยู่ไส
ว่าจังซั่นเนาะอีกที
เออคือว่าจังซั่นอยู่เทิงไหนเทิงโพ้นพุ่นบ่
โอ้โห ให้เพิ่งดูเนาะ
เป็นเป็นเลข
ดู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 ข้างเทิงคือเป็นตาย้านแท้ธรรมดาเด้นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดูดีๆเหมือนเก้าอะไรเด่นลงมาแป๊บ
อะไรอะอะไรตกลงมา
เก้าสอง
เก้าสองแปดสองนะครับ เอฟ ซี ว่า
เอฟ ซี ว่าเลขสองว่าซั่นคอมเมนต์มา
ตัวที่สองคือตัวบางใช่เนาะ
ตัวที่สอง
เอาตัวหนาๆเด้อปู่เอ้ยลูกหลานที่หยิบขึ้นมาบ่ได้
อ้าว
แต่ตัวหนึ่งคือหลุดออกจากกันนี่คืออิหยังตัวตัวนี้เป็นตัวหรือเปล่า
ไม่ ไม่ไม่ไม่เป็น
ไม่ไม่เป็นตัวเนาะ เล็กเกินถ้าตัวใหญ่ๆลงมาแล้วลงมาแล้ว
งามเนาะ ให้ตัวงามแหน่เนาะ
มันไม่ลงมาโอ้ยกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ อยู่นำแอดกาบ่จ้าแม่นค่ะ นี่ล่ะ ไปเอาเลขนำกันเที่ยใดทีคือเที่ยตะคริวกินค่ะ ค่ะ อันนี้คือ
ก็ดูด้วยกันนะครับผม
ทางแอดกาบ่ได้จับเทียนเลยเด้ ปล่อยเพิ่นแล่นเองแล้วแต่ภูมิเจ้าที่เมืองลับแลบางบทเพิ่นสิให้ คันเพิ่นบ่ให้ก็คือบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าถูกแล้วก็สิมาเลี้ยงเพิ่นอยู่ดอกผลไม้น้ำแดงน้ำหวานเนาะ
อุ้ย เอามันมาเล่นไฟหรือมาอะไรน่ะ
เลขสองจ้าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเขียนด้วยมือซ้ายว่าสั่นมันมัน
อื
อ๋
โอ
ม เลข
อ
้
สอง
ขอบคุณครับผมขอบ
โอ้ยหมู่เจ้าก็เห็นหน้าผู้หญิงเห็นหน้าผู้ชายข่อยสั่นเบิดเลยนี่
อา
ข่อยสิสิหนีก่อนแหน่ <laughs> อยู่ไสพี่น้องเห็นอยู่ไส
แล้วบ่น้อว่าหยังเนาะ
เออข่อยละขนคิงลุกข่อยขนหัวลุกเบิดแล้วนี่
เห็นก็อย่าปาก
เอฟ ซี ก็เห็นแล้วนะครับผม
แต่ว่าข่อยแฮ่งบ่ปากเดะเสียงคือจั่งคนย่างวนเนาะ
สิแล่นหนีจากกัน
นะครับ
อุ๊ยเห็นเสียงอะไรได้ยินบ่
หยุดแล้ว
หึ
หยุดแล้วใช่ไหม
หยุดแล้วบ่
หยุดแล้ว
อ๋อ นี่หยุดแล้วนะครับดูตอนหยุดนะครับผม
หยุดแล้ว
เนี่ย
แอด แอดกายาหน่อย
เนี่ย ถ้าหยุดจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ขยับจะตกลงที่เดิมนะครับ
อืม ใช่ ยายาให้นี่ก่อน
เดี๋ยวต้อง
อย่าให้ตัวนาบ่เอาเพิ่นบ่ทันหยุดเด้แอดกาเพิ่นไปอีกแล้วแหม
อืม ออกไปอยู่ หยุดแล้ว
หยุดบ่หยุดจะเอาออกเด้
ครับ อ๋อ
เอายาก่อน
ย้ำ ย้ำครับผม ย้ำ
จำรอยเก่าเด้อเอาตาม เอฟ ซี ว่าเด้อค่ะเนี่ยโตใดน้อโตที่สองนี่ว่าแม่นเลขเก้า เอฟ ซี ว่าแม่นบ่นี่สีคือๆแล้วเนาะแอดกาเนาะ
ครับผม เลขโบราณ
แอดกาก็ว่าเลขเก้า
เลขผู้เฒ่าโบราณนะครับผม
แต่ว่าเลขธูปออกมาแล้วคือหกสองนะครับ
ฮะเลขธูปออกหกสองบ่ใช้เลขธูป
หกสอง หกสองมาแล้ว
เลขธูปหกสองนะครับผม
เห็นบ่โอ้ย เอฟ ซี ว่าสองหกสองเก้าเออคือกันอยู่หันเด้เลขธูปก็ได้หกสองแหมชัด
เลข
เลขธูปหกสองนะครับผม
ชัด โอ้ตัวนี้บ่ปู่
เลขธูปก็หกสองนะครับ
ปู่เอ้ยอันลูกก็อย่าว่าลูกโลภมากเด้อปู่เด้อสองตัวมันนานร่ำนานรวยมันสิบ่ได้รถได้หกล้อสิบ่ได้เรือนได้ซานสิบ่ได้บ้านได้ช่องขอสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อสองเก้ามาแล้วขออีกตัวหนึ่งให้เป็นสามตัวบ่เอาหลายตัวดอกมันสิเปลืองงบเนาะตอนนี้เลขตรงกับเลขธูปเนาะค่ะ
เลขธูปหกสองนะครับผมเอฟ
ขึ้นเอียง
ซีเห็นหรือเปล่านะครับสำหรับเลขธูปฝากคอมเมนต์
ที่มาที่ไปคือเจนุชเพิ่นเว้าให้ฟังล่ะอ้ายเพิ่นมาเห็นคนตัดไม้เพิ่นเลยลงมาซอยมาฟื้นอีกเที่ยมันบ่แม่นรถแหกเข้าป่าเลยบ่เจนุช
อ้าว
แม่น
ลวดหนามปังจับขาดเลยบ่
เลขเลขธูปไหม้หรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูก่อน
ไม่ไม่
เผื่อจะได้แค่สองตัวนะ
แล้วแต่เพิ่นสิให้ค่ะคันบ่ใหม่ก็สองตัว
อืม ตัวเดียวกันเลยนะ
แต่ว่าตีซอยกันซะก่อนนี่มันสองเก้าเนาะเลขธูปน่ะออกหกสองคันบ่ใหม่ก็แสดงว่าสองตัวเอ้าใหม่อยู่เด้แอดกา
นานนานแล้วนะ ไหม้อยู่บ่
ใหม่อยู่นั่นน่ะนะกำลังอันไหลลงไหลลงเลขสองอะนะเลขธูปก็ได้ อ้าวเพิ่นเขียนแล้วเราบ่ค่าแต่เว้ากันฮะครูมันเขียนแล้วไปตัวที่สาม
ยังไปครับ
ยังไปว่ะ
เอางามๆเด้อปู่เอ้ยลูกหลานแห่งฝึกอยู่เด็กน้อยสมัยใหม่
อืมเพิ่นเขียนงามอยู่เด้อค่ะนี่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นครั้งแรกเนาะ ทางทีมงานได้มาขอ ขันบ่มีหมู่ขันทีมงานบ่มาบ่กล้ามาขอเด็ดขาดเลย ย้านมาผู้เดียวบ่กล้ามา
อ่ะนี่
ตัวนี้
หยิบ
หยิบไปครับ
ก็คือ
แล้วอุ้ย
คือเลขสองแท้ตัวนี้ก็ได้
ว่าแล้วเลขหานแล้ว
ห้าเนาะ
อ๋อ
อืม
หยิบของแท้เลยนะครับ
เก้าสองห้า
ชัดเจนเลยครับทีนี้
ชัดเจนนะครับผม
เดี๋ยวจะย้ำให้
เอายาก่อน
ว่าแม่นเลขหาเนาะ
เดี๋ยวย้ำย้ำก่อนนะครับ ไม่ห้าก็สองนะครับ แต่หางสั้นๆนี่น่าจะเป็นห้าครับผม
ย้ำก่อนจะดึงออกมาหาอีก
เดี๋ยวย้ำก่อนนะครับผม ตัวเลขมันบางนะครับ
เอาลงลง
อืม ตั๊กแตนก็มาจับให้พร้อม ถืกบ่น้อ คันถืกโดดลงน้ำให้ลูกหลานเบิ่งนะ
ตะกะแตนใส่
ตั๊กแตนอยู่ขันครับ เพิ่นมาจับอยู่ขันเพิ่นคือเพิ่นเดียวเบิ่ง เบิ่งเลขเนี่ยน่ะ
ใส่
เพิ่นเกาหัวงองงองอยู่นั่น
เอา
มือเพิ่นน่ะ
เต้บ่คือบ่เห็น
เอาอยู่ข้างแขนพี่น่ะไปแล้ว
อ้าวอยู่ไสเอ้าคือบ่เห็นน้ำหมู่
ไปแล้ว
นี่อยู่นี่
เลขห้า
เลขห้านะครับผมงามงาม
อ่ะ เอาออกเลยครับทีนี้ ชัดเจนเลยเนาะ
งามคักงามเนี่ย
สองเก้าห้า
น้องสองหกห้าเนาะ
เลขทูบได้แค่สองตัว
เลขทูปได้สองตัวหก
หกสองเหรอ
หก
หก
สอง
สอง
สองถ้าปีนหัวน่ะเก้าสองเอา
อื้อหือ
อืมคืองามแท้
สวยงามสวยงาม
ตัวสุดท้ายไม่ต้องแปลนะครับผม
ทำไมสวยจัง
นี่แหละครับ ภูมิ ภูมิแต่ละภูมิบ่คือกันนะครับผม ห้า เก้าสองห้า นี่นะครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เห็นตัวไหนนะครับ
ครับ ช่วย
เลขธูปนี่คือหก
ช่วยช่วยกันแปลนะครับเนาะ เดี๋ยวขอซูมลงใกล้ๆก่อน
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผม รอส่งแอดมินกลับบ้านด้วยนะครับผม อย่าฟ้าวไปไสเด้อครับเด้อ
บ่แม่นส่งปู่กลับบ้าน <laughs> ส่งแอดมินกลับ
ส่งแอดมินกลับบ้านก่อนนะครับผม ขากลับบ่มีหมู่
อยู่เป็นหมู่กันก่อนเนาะ
ผู้ใดส่งแอดมินกลับบ้านนี่ขอให้ถูกสามตัวตรงครับผม
อ้าว
แมน
ขอให้ถูกสามตัวตรงเดินกลับบ้านด้วยกันนะครับผม
มาขอกลางเด้อเห็นหุงบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ยมาขอเลขกลางเด้อไฟฉายเจ้ากันแย่งไปตัวทีบเจนุชแย่งใส่เลขใส่อันนี้แน่ล่ะ
เจนุ่นนี่หันกลับไปกลับมาแล้ว
เพิ่นหันไฟฉายไปทางหลังพุ่นน่ะพร้อมแล่นพุ่นน่ะ
เพิ่นได้ยิน
ไม่ได้กี้ <laughs>
จ้อยบาทนี่ละมาเอาดูดูบ่เนี่ย
โอ้ยนะ
ออกออกคลิปกลางคืนนี่ประมาณสักสามคลิปโอปอ